สวัสดีครับเราเจอมันนี่ไม่มีอะไรทำนะครับ เลยมาอัดเล่านิทานเล่นครับ นิทานชื่อเรื่องเออ ชาวนากับมรดกนะครับ ครับ เออหนาว คืนนั้นผู้เป็น คืนนั้นอ้าวไม่ใช่รัดเอานี่นะโอ้ย ชายสองพี่น้อง นะครับ ชายสองพี่น้อง รีบเดินทางกลับบ้านจากต่างเมือง เพื่อมาเยี่ยม และดูใจพ่อซึ่งป่วยมานานแล้ว โดยมี โดยมีน้อง ชายคนเล็กคอย เฝ้าดูอาการอยู่ ครับ รีบกลับมาเลย เมื่อเห็นลูกชายทั้งสามอยู่ พร้อมหน้า พร้อม ผู้เป็นพ่อเปรยว่าลูกเอ๋ยพ่อมีสมบัติล้ำค่า ที่อยากจะมอบให้พวกเจ้าพ่อได้ฝังไว้ที่สวนองุ่นหลังบ้านพวกเจ้าไปขุดดูสิ คืนนั้นผู้เป็นพ่อจากโลกไปอย่างสงบ เรียบร้อยเฮกช็อต รุ่งเช้าพี่น้องทั้งสามจึงพากันไปขุดหาสมบัติหลังบ้าน นี่ครับเขากำลังขุดหา พวกเขาขุดดินจนทั่วสวนหลังบ้านอยู่นานหลายวันแต่ก็ไม่พบ หลายวันผ่านไปพวกเขาพบว่าดินที่ขุดจนพรวนไปทั่วนั้น ทำให้องุ่นในไร่เติบโตอย่างสวยงามเต็มสวน สามพี่น้องนำองุ่นไปขายได้เงินมามากมายและ ได้คำตอบว่า แท้จริงแล้วสมบัติ พ่อพูดถึงก็คือไร่องุ่นแห่งนี้ นี่ครับซาบซึ้งอย่างเหลือเกิน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขยันหมั่นเพียรจะทำให้เกิดทรัพย์สมบัติมากมาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ